ธัญพัฒน์นะครับ ก็เนื้อเป็นเนื้อครีมนะครับยาหม่องนี้ เคยทา อาการบวมมาแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าหายนะครับ เนี่ยนะครับ เนื้อก็จะเป็นเนื้อครีมครีมนะครับ ขาวๆนะครับ ลื่นๆนะครับ แต่ว่า ไม่เหนอะหนะนะครับ เวลาทาก็จะ ซึมง่ายด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับ อันนี้กำลังขาบวมพอดีนะครับเนี่ยครับ ทาทาถูๆนะครับ แป๊บเดียวก็จะซึมแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ อาการบวมก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ประมาณสัก 2-3 วันก็ น่าจะหายนะครับ แล้วก็เวลาคันนะครับ ก็ใช้อันนี้แหละทาด้วยนะครับ เนี่ย ที่สำคัญไม่แสบด้วยนะครับ เหมือนยาหม่องทั่วๆไปนะครับ เนี่ยยาหม่องธัญพัฒน์นะครับ กลิ่นหอมนะครับ เป็นกลิ่นหอมสมุนไพรนะครับ ใช้ดีมากนะครับ